ก็ไม่รู้ ไหนอินตานะไหนอินตา หิวน้ำ
แม่พนาย พ่อนี่บ่
ก็รอนะสิไหนอินตา มาได้สักทีนะ ตามเก่งจังเลย วันๆไม่ทำอะไรเลยเงี้ย ตามไม่จบไม่สิ้นสักที ของใครก็ไม่รู้ยืมก่อนก็แล้วกัน มันขึ้นไงวะเนี่ย
ใส่กระโปรงนั่งคอมมอไซค์ด้วย
มอไซค์
ไม่ครับ
เดี๋ยว
ลอง
นะครับ คุณครับขอเป็นแบบแมน แมนไม่เอาเงี้ย ไม่ได้
งั้น
ครับ
แมน
เครื่องใหญ่
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้
แมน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 
มาตรฐานลิเกไทย นางเอกขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ยังอีก
เสียงรถดังแปลกมาก
ดังไง
เงี้ย เครื่องเล็กเลยฮะ
แงนแงน
ยังไม่ไปตามพี่เรวดีอีก
รอแป๊บดิกำลังทะเลาะกันเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่ เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนี่ย ขับอะไรวะ ไงดีอ่ะ อ๋อ ไม่น่าจะมีคนทักหรอก
ขับนานจัง เครื่องไม่ไหวแล้วเสียแต่ ขับนาน
ยังไม่ตามอีก
เกิดอะไรขึ้นกับลิเกคณะเรา หายขับเรือขับรถลงลิเก
ขับอะไรอ่ะ
ขับเสมหะ ทุย
เฮ้ยมึงว่าเขาจะขับเสภาป่ะวะ ใช่ไหม
ฮะ
ไม่เห็นทำไมวันนี้ไม่ขับเสภาวะ
เรวดี
เฮ้ย
เรวดี เฮ้ย เรวดี
ขับอะไร
ขับอะไร
ขับร้อง รอด้วยเรวดี